แว่น
โลกไป
แว่นโคตรเด่นเลย
พี่ถอดแว่นบ้างนะ
หน่อยสวย
ไม่ใช่แว่นอย่างเดียวนะกางเกงกับเสื้อก็เด่น
พี่ คือมันโดดเด่นเกินไป
เก่งจัง เก่งเมื่อกี้
ไม่เท่ตรงไหน นะ
ก็ไอ้ TikTok หนึ่งแดน TikTok หนึ่ง
มาแล้วเลยจ้าเกิดว่า
เดี๋ยว
อยากได้
หนึ่งสองสาม <laughs> โคตรพอ
หยุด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 ก่อนเอาใหม่ไหม
มึงนับเถอะถ้างั้นน่ะ
ไม่เราต้อง
ไม่เรากดได้ไหม
Discord มัน delay
พี่เราต้องกดตอนจังหวะที่พี่เกือบจะนับหนึ่งแล้วอ่ะจะพอ
หนึ่งสองสาม
เอ้าไอ้
เอา ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูได้ยินเสียงทุบโต๊ะ
ไปเอาไป
หนึ่งสองสาม ไอ้ ยกมือคนเดียว หนึ่งสองสาม เอา เออช่างกูเถอะไอ้สัตว์ทีนี้กู ว่ากูเป็นคนเต้นนำเพลง
สามัคคี
เรา
สามัคคีคือพังที่ไม่มีลอลิง
ร้องนำอย่างเนี้ย
หนึ่งสองสาม
เยอะ
ไม่
จะทำไม
เหี้ยอะไรวะ
ไม่
เปลี่ยนคนนับได้ปะทำไมกูนับเหมือนกูจะนับไม่พร้อมพวกมึงกันเลยวะ
หนึ่ง สองสาม
<laughs> ท่าที่เจ็ดไอ้เหี้ย
กูเครียดนะ พอพร้อมกันไอ้เหี้ยอีกคนนึงแม่งก็ ปวดหัว
ไอ้ตองเขาปลาไหลยืนข้าง
เอาเขาขึ้นรถแล้วพี่
เอ้า ป่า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 
ไม่ได้ท้าย
จงแถวหลัก